ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะกลับมาอีกครั้ง 2 ขบวนการขวัญใจแฟนเซนไตไม่ควรพลาด 20 ปีโทคุโชเซนไต Dekaranger และ 30 ปีนินจาเซนไต Kakuranger มันคือแรงผลักดันที่ไม่สูญเปล่าของเราแฟนคลับ จนสามารถนำพานักแสดงให้กลับมาสวมบทบาทที่พวกเราคิดถึง AICONIC เลยถือโอกาสนี้ ย้อนรำลึกความหลัง ชวนมาดูเรื่องน่ารู้ที่จะเพิ่มความฟินก่อนไปนั่งดูในโรง ขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์ Dekaranger ขบวนการลำดับที่ 28 จากปี 2004 นับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆ ของ SuperSentai ในเวลานั้น ทีมงานจึงหยิบเอาความทันสมัยมานำเสนอในรูปแบบของการสืบสวนสอบสวน
Dekaranger กำลังไล่ตามสืบหาข้อมูลของคดีอย่างมุ่งมั่น และเอาจริงเอาจัง
ซึ่งนับว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วก็ยังคารวะไปถึงยอดตำนาน ตำรวจอวกาศเกียร์บัน จนเหล่านักแสดงออกมาบอกเองเลยว่า Dekaranger เป็นหนึ่งในผลงานที่ได้รับเรตติ้งสูงที่สุด เท่าที่พวกเขาเคยรับบทมาเลย
最後まで動画を見ていただきましてありがとうございました。個人的な今回の映画の見どころはスーツアクターさんの存在だと思っております。
Special Police เป็นกองกำลังตำรวจระหว่างกาแล็กซี่ที่คอยดูแลความสงบสุขในจักรวาล และปกป้องดาวเคราะห์จากอาชญากรแห่งอวกาศ หรือที่รู้จักในนามเอเลี่ยนไนเซอร์ โดยสาขาโลกจะประกอบไปด้วยสมาชิกดังนี้ บันบันเดกะเลด
デカレッド
โฮจิเดกะบลู
デカブルー
เซนจังเดกะกรีน
デカグリーン
จัสมินเดกะเยลโล่
デカイエロー
อูเมโกะเดกะพิงค์
デカピンク
เฮสึเดกะเบรก
デカブレイク
ผู้บัญชาการด็อกกี้ครูเกอร์เดกะมาสเตอร์
เดกะมาสเตอร์
และสวอนเดกะสวอน
Dekaranger ปฏิบัติการ
หลังการมายังสาขาโลกของอาคาสะบันบัน
จัดการมันที่ราบเลย
ในฐานะสมาชิกคนที่ 5 เขาและสมาชิกคนอื่น ต่างก็ต้องเรียนรู้การทำงานเป็นทีม
ยังไงความถูกต้องก็ชนะอยู่ดีตุ๊กตามันให้หมอไปเลย
เห็นด้วยกับบ้านนะ เราต้องลุยแหลก
นั่นสินะ ความถูกต้องต้องชนะ นะ
ไปกันเถอะนะ ซัดมันกันเลย
และคอยปรับสมดุลให้เข้ากับสมาชิกใหม่ เพื่อจัดการคดีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเอเลี่ยนไนเซอร์ เหล่ามนุษย์ต่างดาวที่ลักลอบเข้ามาอาศัยอยู่ในโลก ซึ่งก็มีทั้งกลุ่มที่รักความสงบ และกลุ่มที่เป็นผู้ก่อการร้าย โดยพวกมันจะถูกว่าจ้างมาจากเอเจนต์อาบูเรรา แต่ในท้ายที่สุด Dekaranger ก็สามารถทำลายแผนการของมัน และปกป้องโลกจากภัยพิบัติได้สำเร็จ
แค่นี้ก็จบไปอีกหนึ่งคดี
Dekaranger นำจักรวาล
เมื่อทุกอย่างกลับสู่ความสงบ อาคาสะบันบันก็ได้ย้ายไปอยู่หน่วย Fire Squad แห่งสาขาอวกาศ ส่งท้ายด้วยภารกิจครั้งใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้น ก่อนจะพา Dekaranger เป็นขบวนการแรกของพิธีส่งไม้ต่อจากสีแดงรุ่นพี่ไปสู่สีแดงรุ่นน้อง และในอีก 10 ปีต่อมา พวกเขาก็ยังมี The Movie ถึง 2 เรื่อง อย่าง Dekaranger 10 Year After และตำรวจอวกาศเกียร์บันปะทะ Dekaranger จนกระทั่งปี 2024 เหล่า Dekaranger ที่ได้แยกย้ายกันไปใช้ชีวิต ก็ต้องกลับมารวมตัวกัน เพราะเหตุประหลาดจากเอเลี่ยนไนเซอร์ คราวนี้พวกเราจึงได้เห็นการทำภารกิจแบบ full team อีกครั้ง และยังมีสมาชิกใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะมาดี หรือจะร้ายลึกเหมือนคราวที่แล้ว
ทำไมถึงยก SP1 License ให้เด็กคนนั้นล่ะ
แต่ในเมื่อแผนร้ายของหัวหน้ามาเฟียผู้ล่วงลับยังคงดำเนินความอันตรายไว้อยู่ โดยมีดาวโลกของเราเป็นเป้าหมาย เหล่ามือปราบผู้พิทักษ์แห่งสอนอโลกจึงต้องหาทางหยุดแผนการในครั้งนี้ มาช่วยกันพิพากษา Judgment Emergency 20 ปี Dekaranger Fireball Booster
皆々様、なんとあいつらが帰ってくる。
และแล้วก็มาถึงขบวนการที่แฟนยุค 90 กำลังรอคอย ขบวนการนินจา Kakuranger หรือ SuperSentai ลำดับที่ 18 จากปี 1994 นับเป็นขบวนการแรกที่ใช้ธีมของนินจา และยังเล่าเรื่องแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม
หวัดดีครับคุณหนู ขอเริ่มเลยนะครับ เรื่องขบวนการนินจา Kakuranger
โดยจะแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วน อย่างองก์แรกจะอยู่ตอนที่ 1-24 รวมพลพรรคนินจา
ฝากพวกเจ้าด้วยนะ
ส่วนองก์ 2 จะอยู่ตอนที่ 25-53 เหล่านินจารุ่นใหม่ ซึ่งแม้ว่าเนื้อเรื่องจะไม่ได้เข้มข้นมากนัก แต่เพราะซีรีส์กลับเลือกใช้ความสนุก เบาสมอง และยังมีอารมณ์ขันอยู่ตลอด Kakuranger เลยกลายเป็นขบวนการขวัญใจของผู้ชมยุคนั้นได้ไม่ยาก
ในที่สุดก็มากันครบทั้ง5คนนะคุณหนู เป็น Kakuranger ที่สมบูรณ์แบบจนได้อะครับ
ทุกอย่างเริ่มต้นจากการต่อสู้ของ 5 นินจาในตำนาน ที่ได้เสียสละตัวเอง ปิดผนึกจอมมารไดมาโอ และเหล่าลูกสมุนภูตผีปีศาจเอาไว้ในประตูมิติผนึกมาร
ประตูผนึกวิญญาณ จงผนึกพลังของปีศาจร้ายไว้ตลอดไปด้วย
แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป พวกโยไคที่ยังเหลือรอด ก็ได้มาหลอกใช้ซาสึเกะกับไซโซสองผู้สืบทอดของวีรบุรุษนินจา โดยอาศัยความโลภของทั้งคู่ จนเผลอปลดปล่อยกองทัพจอมมารให้ออกมาปั่นป่วนโลกมนุษย์อีกครั้ง
ข้าจะส่งเจ้าไปช่วย ซูรุฮิเมะรบกับพวกมันดีๆนะไปเลย
ด้วยเหตุนี้ทายาททั้ง 5 ของเหล่านินจาในตำนานจึงต้องรวมตัวกันสืบทอดพลัง Kakuranger แล้วออกเดินทางไปกำจัดภูตผีปีศาจตามสถานที่ต่างๆนำทัพมาโดยนินจาไวซึรุฮิเมะ
นินจาไว ซึรุฮิเมะ
นินจาเรดซาสึเกะ
นินจาเรดซาสึเกะ
นินจาบลูไซโซ
นินจาบลูไซโซ
นินจาเยลโล่เซไค
นินจาเยลโล่เซไค
นินจาแบล็กจิไรยะ
นินจาแบล็ก จิไรยะ ผู้พิทักษ์คนดีกำจัดหมู่มาร ขบวนการนินจา คาเรนเจอร์อยู่แล้ว
และยังได้ลูกศิษย์ของสามเทพอย่างนินจาแมนเข้ามาเป็นกำลังรบในภายหลัง
ขอบใจมากนะที่ช่วยฉันไว้
เมื่อเรื่องราวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายหากใครที่ดูมาตั้งแต่สมัยช่องน้อยสีก็คงจำกันได้ว่าจอมารไดมาโอไม่สามารถถูกกำจัดลงได้เพราะตัวตนของมันนั้นถือกำเนิดขึ้นมาจากจิตใจด้านลบของมนุษย์เราทั้งความโลภความโกรธแค้นและความเกลียดชัง
ถึงเวลาแล้วสินะ Kakuranger
ดังนั้นเหล่า Kakuranger เลยต้องช่วยกันส่งจอมมารไดมาโอกลับเข้าไปสู่หลังประตูมิติผนึกมารอีกครั้งโดยการใช้เครื่องแปลงร่างโดรอนเชนเจอร์เป็นดั่งกุญแจผนึกประตู
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วนะ
ก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง
เจ้าพวกภูตผีนั่นนะ เล่นเอาพวกเราเหนื่อยเหมือนกันนะ
ความพิเศษของ Kakuranger คือเสน่ห์ของวัฒนธรรมที่นำมาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวตั้งแต่วายร้ายที่นำเอาขบวนร้อยอสูรมาดัดแปลงให้เข้ากับยุคสมัยใหม่และยังแอบใส่กิมมิคเล็กๆของซุนหงอคงผ่านที่มาของนินจาแมนได้อย่างแนบเนียน ส่วนฝั่งตัวเอกนอกจากจะเป็นขบวนการแรกที่มีหัวหน้าเป็นผู้หญิงทีมงานก็ยังใช้ท่าไม้ตาย Kakuranger บอลเป็นการคารวะรุ่นพี่อย่างขบวนการ 5 จอมพิฆาตโกเรนเจอร์ขบวนการแรกของซีรีส์ SuperSentai จนกระทั่งกาลเวลาก็ส่งผ่านมาถึงพวกเขาอีกครั้งในปี 2024 มันคือการสานต่อเรื่องราวหลังแต่ละคนแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต นั่นทำให้เราได้เห็นนักแสดงชุดเดิมกลับมากันเกือบจะทั้งหมด ยกเว้นนักเล่าเรื่องอย่างอาจารย์ซันยูเทเอนโจที่จากพวกเราไปแล้ว ทีมงานจึงเปลี่ยนนักแสดงเป็นคุณฮาคุซันคันดะนักเล่าเรื่องสไตล์ราคุโกะผู้มียอดจองคิวยาวเหยียดเป็นหางว่าวและยังสมทบด้วยเหล่านักแสดงวัยรุ่นที่จะมาเป็นวายร้ายหลักของเรื่องนี้
大魔王様。
ในยุคสมัยที่ทุกอย่างควรจะสงบสุขกลับมีโยไครุ่นใหม่ปรากฏตัวออกมา
もうすぐ。
นั้นทำให้ทุกคนต้องกลับมาแปลงร่างอีกครั้งเพื่อหยุดภัยร้ายที่จะเกิดขึ้น นี่อาจเป็นเรื่องราวสุดท้ายของพวกเขาทั้ง 5 คน
これが
最後のスーパー変化だ。
มาร่วมกันปิดตำนานเล่มนี้ พลังเปลี่ยนร่าง 30 ปี Kakuranger องก์ที่ 3 สู้ชีวิตฝ่าวิกฤตวัยกลางคน ทั้งหมดนี้คือ insight น่ารู้ที่จะทำให้ทุกคนเต็มอิ่มมากขึ้นกับการไปดูภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องนั้นๆ และสำหรับใครที่จองตั๋วเอาไว้แล้ว ก็อย่าลืมวันที่ 27 ตุลาคมนี้มีทั้งหมด 3 รอบที่ SF World Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ส่วนใครที่จะไปดูก่อนจะพบกันใหม่ ลงความเห็นไว้หน่อยครับว่า คุณสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษ ระหว่าง Dekaranger หรือ Kakuranger แล้วถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like and share กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ที่กำลังจะตามมา เพราะ AICONIC คือแหล่งรวมเรื่องราวชั้นนำของโทคุซัตสึ ไม่เพียงแค่ความสนุก แต่ยังมีอะไรพิเศษรอต้อนรับทุกคนอีกเยอะ แล้วไว้เจอกัน